ทุกเพศทุกวัยนะฮะมีล่ามภาษามือมีอาจารย์ไพวันแสงสุนทรสวัสดีครับอาจารย์ครับนะฮะทำหน้าที่เป็นล่ามภาษามือได้ด้วยนะฮะเรามาในวันที่บ้านเมืองเนี่ยนะฮะกำลังจะลุกเป็นไฟ
สวัสดีค่ะ ใช่และหลายฝ่ายก็จับตาว่าการประชุมสภาวันนี้จะวุ่นวายหรือไม่
ครับ อืมทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
ข้างนอกเนี่ยเขาเห็นว่าใครที่ยังไม่ได้ทานอาหารเช้านะฮะไปกันได้นะครับไม่รู้ว่าหมูกระทะเนี่ยเขาจะมาเช้าหรือมาเย็นนะน้องมิวฮะ
อ่ะเขาบอกว่าผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอคะ อาจจะมาช่วงบ่ายๆนะพี่เบิ้ม
ไม่เป็นไรคือตำรวจยุคนี้ก็คือบอกว่าทำไปก่อนนะฮะแล้วก็รอรับหมายที่บ้าน
เออ อ๋อ อ๋อแต่อยากทำอะไรทำไปก่อนก็ได้
นะฮะ ทำไปก่อนได้นะฮะจะมาหมูกระทะจะมาปิ้งย่างบนฟุตบาทนะฮะจะมา
อ่า ค่ะ
ปิดถนนนะฮะชุมนุมประท้วงอะไรนี่ทำไปก่อน
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาขออนุญาตอย่างถูกต้องนะ กลุ่มไทยภักดีเขาขออนุญาตแล้วนะ
ถ้าหากจากข้อมูลของตำรวจนะครับน้องมิวฮะก็จะมีอยู่สามกลุ่มเช้าวันนี้นะฮะก็จะมีกลุ่มไทยภักดีของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะฮะที่สองก็เป็นกลุ่มภาคประชาชนหรือ
ค่ะ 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 ค่ะ
N จี โอ นะฮะเขาก็จะมาชุมนุมสนับสนุนร่างของไอลอ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ที่สองสองกลุ่มนี้ขออนุญาตแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าราษฎรนะฮะน้องๆตื่นยังอ่ะ
เออ
<laughs> เที่ยวผับดึกยังไม่ตื่นกันนะเนี่ยตื่นหรือยังถ้าตื่นแล้วเนี่ยไปขออนุญาตเขาหน่อย
เออ
นะเดี๋ยว
ก็พี่เบิ้มบอกเองว่าไปก่อนแล้วหมายค่อยตามมาทีหลัง
ฮะ คือไม่คือขออนุญาตชุมนุมได้แต่ว่าส่วนอื่นที่จะเข้าไปเกะกะละลานเรื่องของพรบการจราจร